สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะ แล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งวันนี้นะคะหญิงจะพามาชมกับรถยนต์ Toyota Fortuner ที อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวโฉม Minor Change แล้ว นั่นก็คือเป็นปี สองพันสิบแปด แล้วนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งคันนี้เนี่ยวันนี้นะคะ หญิงจะมาเน็ตราคาพิเศษให้ในช่วงของท้ายคลิปเลยนะคะ รถจะสวยขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner ที อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวรุ่นหลังคา Black Top แล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนะคะ มือเดียวเลย แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ให้ทุกระยะเลยนะคะ คุณลูกค้า ตัวรถเนี่ยสวยมากๆนะคะ แม็กก็จะเป็นในแม็กของตัวสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวแม็ก ที อาร์ ดี เลยนั่นเองนะคะนี่เลยค่ะ ตัวหลังคาเนี่ยก็เป็นตัวหลังคา Black Top แล้วนะคะ สีขาวรอบคันนะคะ สีสวยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ บันไดก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยนะคะ ออปชันเนี่ยมาครบหมดแล้ว เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะ ก็คือเป็น สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sigma โฟร์ นั่นเองนะคะ คุณลูกค้า ก็คือคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปมากๆนะคะ ท็อปสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมด้วยทะเบียนสวยด้วยนะคะ ก็คือ เก้าห้าศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวรถเนี่ยก็จะเป็น ที อาร์ ดี Sportivo Sigma โฟร์ นั่นเองนะคะ คุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวหญิงจะมาแจ้งราคาพิเศษสำหรับคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมความสวยงามของรถยนต์คันนี้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ สปอยเลอร์หลังอะไรก็มาครบหมดแล้วนะคะ กล้องมองหลังก็มีมาครบหมดแล้วด้วยนั่นเองนะคะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าออปชั่นครบมากๆนะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายตัวโฉมนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ รถยนต์เนี่ยมีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน อ่า คันนี้นะคะ ถ้ากุญแจอยู่ในระยะเนี่ยก็สามารถกดเปิดได้เลยนะคะ นี่เลย ภายในเนี่ยก็จะเป็น ทูโทนแบบนี้นะคะ ทูโทนสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ในสไตล์ของตัวรถยนต์ ที อาร์ ดี นั่นเองนะคะ อ่า คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นตัวโฉม Minor Change แล้ว ตัว Engine Start เนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยกับสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี สีแดงแบบนี้นะคะ ออปชันเนี่ยก็มาครบหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ อ่า คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ นี่เลยค่ะ สภาพเบาะก็ยังสวยๆอยู่แบบนี้เลยนะคะ อ่าเป็น two-tone นะคะ สีแดงตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็ด้ายตะเข็บเนี่ยก็จะเป็นตะเข็บด้วยด้ายแดงนั่นเองนะคะ ออปชันความปลอดภัยก็จะมาครบในทุกส่วนเลยนะคะ นี่เลยแล้วคันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งนะคะว่าคันนี้นะคะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ก็คือเป็นตัว Sigma โฟร์ นะคะ เวลาระบบก็จะใช้ผ่านตัวสวิตช์ตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้ใช้งานง่ายนะคะ ไม่เหมือนเกียร์โฟร์รุ่นเก่านะคะ แอร์เป็นอัตโนมัติแยกส่วนนี่เลย แล้วหน้าจอเครื่องเสียงก็เป็นออปชันที่มาครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะ คุณลูกค้า พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ทางซ้ายและขวาเลยนะคะ ออปชันเนี่ยมาครบหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์พร้อมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยเลขไมล์จะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ คันนี้มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ คุณลูกค้า อันนี้เนี่ยหญิงสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังพร้อมกันเลยนะคะ ว่าเสียงเครื่องเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เลขไมล์ของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นกับ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้ามีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะ เครื่องเสียงเนี่ยก็มาครบหมดแล้วนะคะ ใครหารถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานั่นเองนะคะ คุณลูกค้า เครื่องเสียงมาครบหมดแล้วนะคะ นี่เลยสัญลักษณ์เครื่องเสียงที่เขาให้มาจากทางโรงงานนะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเครื่องเสียงชุดนี้เนี่ยก็คือจะใส่มาเฉพาะในรุ่นของตัว ที อาร์ ดี เท่านั้นนะคะ เขาก็จะมีเป็นลักษณะจุดเด่นต่างๆของสัญลักษณ์ ที อาร์ ดี รุ่นนี้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยตอนออกห้างเนี่ยแพงสุดๆนะคะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ราคาก็หายไปเยอะนะ แต่ว่าได้เป็นตัวโฉม Minor Change นะคะ นี่ให้ดูในส่วนของตัวเบาะตอนหลังนะคะ เบาะตอนหลังก็ยังคงสภาพสวยๆนะ แอร์เป็นแอร์ราวหลังคาครบหมดเลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่เลย ใครหารถยนต์สวยๆอยู่นะคะ ต้องมาที่นี่เลยนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนั่นเอง พลาสติกอันนี้ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ คุณลูกค้า นี่เลยค่ะ เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังราคาพิเศษกันดีกว่าค่ะ ไปฟังพร้อมกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าตอนนี้เนี่ยหญิงพาชมรถยนต์สวยๆครบทั้งรอบคันแล้วนะคะ ซึ่งทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ เรารับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำทุกกรณีเลยนะคะ คุณลูกค้าและที่สำคัญคันนี้เนี่ยเรารับประกันในเรื่องของตัวเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ แล้วคันนี้เนี่ยเขาก็มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดเลยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวป้ายห้อยคอที่เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะมีเก็บไว้เพื่อเป็นประวัติสำหรับคุณลูกค้าที่มาดูรถได้เลยนะคะ ร้านเราเนี่ยการันตีเรื่องของเลขไมล์ให้ด้วยนะ คุณลูกค้าที่หารถสวยๆ อยากได้รถสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้องที่นี่เลยนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองของเรานั่นเองนะคะ คุณลูกค้า อ่าแล้วก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ ในส่วนที่คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านกำลังรออยู่นะคะ นั่นก็คือราคาพิเศษนั่นเองนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งคันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้หญิงเคยทำคลิปลงมานะคะ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยหญิงตั้งราคารถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้า แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามาปรับลดราคาพิเศษให้เพื่อแบบต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยคันนี้นะคะ เราปรับราคาลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยราคานี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ส่วนถ้าต้องการสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรมาสอบถามที่เบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้แบบง่ายๆ ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนเพิ่มเติมเนี่ยก็โทรมาสอบถามได้อีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้า วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอจากลาไปก่อน ก่อนที่จะจากลาอย่าลืมนะคะ ใครที่ชื่นชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆ ราคาพิเศษแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย